เฮ้ยพัดลมไม่ได้ปิดอ่ะ
ก็เหี้ยแล้ว
ต้องปิดพัดลมก่อน
ไม่มีเซอร์ไพรส์เหรออาจารย์ดูน ไม่มีเซอร์ไพรส์เนี่ย
เอาเลยครับ
ร้องเลยร้องเลย
ครับ
ร้องเสียงดังคนเดียวเลยโอ้โห
ผมก็ตัวแทนของทั้งทีมครับ ขอจากพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้ครอบครัวพี่โก้แล้วก็พี่โก้มีแต่ความสุขครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพาทีมเอาชนะเหนืออิรักให้ได้ครับในวันที่8นี้ครับก็ทั้งทีมก็จะช่วยกันเอาชัยชนะให้ได้ครับ
แป้งไม่เอาแป้ง ห้ามนะห้ามไข่นะห้ามไข่ห้ามแป้งนะ ขอบใจมากนะขอบใจมาก
ครับพี่โดนใส่เสื้อสีอะไรครับผม